ท่านสุเมธดาบสมองต่อ บอกไม่พอ ถ้าเราจะทำหน้าที่เป็นกัลยาณมิตร ขนสัตว์โลกไปนิพพาน จะนำความสุขมาสู่ชาวโลกแล้วเพียงเท่านั้นไม่พอ จะต้องมีอย่างอื่นอีกเพราะว่าในโลกนี้ยังมีตัวถ่วงอีกเยอะแยะ ตัวถ่วงตัวหนึ่งที่ท่านเห็นชัดๆเลย <laughs> นี่ไงนี่ไงนี่ไง บอกถ่วงเหลือหลาย ลูกก็ทวงเมียก็ทวงสมบัติก็ทวง <laughs> ถ้าเป็นคุณผู้หญิง สามีละตัวถ่วงเลยเราจะมาวัดมันไม่ให้มาถ้าอย่างนั้นแหละ มันถ่วง โบราณหลักบอกว่าทั้งลูกทั้งเมียทั้งผัวทั้งสมบัติแล้วมันมัดมือมัดเท้ามัดคอเลยล่ะ มันมัดไม่ให้กระดิกเชียว เพราะฉะนั้นถ้าจะไปนิพพานนี่ท่านก็มองโอ้โหเหลือเวลาอีก4 อสงไขยแสนมหากัปเท่านั้น <laughs> ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ต้องสลัดโซ่ตรวนพันธนาการเสีย ไม่เอาแล้วอยู่ช้าไม่ได้ แล้วท่านก็ ตั้งใจเลยเราจะบำเพ็ญเนกขัมมะบารมี คือการออกบวชหรือความปลีกตัวปลีกใจออกจากกาม ออกจากการครองเรือน ต้องแหวกวงล้อมตรงนี้มา ท่านว่าอย่างนี้ แต่งงานไปมีสามีมีภรรยา มันก็เหมือนเอาห่วงนั่นน่ะมาใส่เท้าเอาไว้ ไม่ค่อยคล่อง สมบัติที่มีอยู่ก็ต้องพะวง มันมัดมือเอาไว้ จะให้มันบินไป ไหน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 ให้มันคล่องเหมือนอย่างนกน้อยกลางอากาศไม่ได้หรอกเดี๋ยวมันก็ต้องห่วงสมบัติ ยิ่งพอมีลูกมีเต้าเขาโน่นนะห่วงคล้องคอละสินี้ เลี้ยงแทบตายกว่าจะโต เลี้ยงเอาไว้กินเหรอ กินก็ไม่ได้ เลี้ยงเอาไว้ใช้เหรอจ้างมันก็ไม่ให้ใช้ โตขึ้นมาใช้พ่อมันซะอีกใช้แม่มันซะอีก เลี้ยงกันไป มองออกเลย เพราะฉะนั้นท่านถึงได้ทำอุปมาเอาไว้ในใจว่านี่นะ ลูกเมีย สมบัติพัสถานต่างๆนี่ มันเป็นเหมือน เครื่องพันธนาการหรือมันเป็นเหมือนอย่างกับคุก เพราะฉะนั้นถ้าจะให้บรรลุธรรมแล้วจะต้องทำความดีอย่างยิ่งยวดประการที่สามคือการบำเพ็ญเนกขัมมะบารมี ได้แก่การออกบวชการปลีกตัวความปลีกตัว ปลีกใจออกจากกาม ไม่อย่างนั้นแล้วเถอะโตๆด้วยกันแล้ว ไอ้เรื่องของความห่วงไอ้เรื่องของความอาลัย ไอ้เรื่องของความหวงความหึงเนี่ยโอ้ยมันสารพัดจะทำให้เดือดเนื้อร้อนใจ ทีแรกก็ชอบใจ จากชอบใจก็เลย รักจากรักแล้วก็เลย ห่วง จากห่วงแล้วก็เลยหวงจากหวงแล้วก็เลยหึงเดี๋ยวจะได้ฆ่ากันแล้ววะ มันค่อยๆมาอย่างนี้ ท่านเลยบอกพระองค์สุเมธดาบสว่าโอ้ไม่เอาละไอ้พวกนี้เครื่องพันธนาการแท้ๆเราไปดีกว่า ขืนชักช้าอยู่ไม่ได้เป็นพระพุทธเจ้าหรอก สี่อสงไขยกแสนมหากัปเดี๋ยวไม่พอหรอกเรา รีบไปดีกว่า แล้วท่านก็อุปมาในใจของท่านว่าอย่างนี้ บุรุษอยู่มานานในเรือนจำ ลำบากเพราะความทุกข์ มิได้ทำความยินดีให้เกิดในเรือนจำนั้นเลย แสวงหาความพ้นออกไปอย่างเดียวฉันใด ตัวของท่านเอง ก็จะมองพบ เหมือนอย่างกับคุกเหมือนอย่างกับเรือนจำจะมุ่งหน้าออกบวชเพื่อพ้นจากภพนั้นเถิด อย่าว่าจะไปห่วงลูกห่วงเมียที่อยู่บ้าน แม้จะให้ไปมีนางฟ้าเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้าน มาบำรุงบำเรออยู่ในสวรรค์ในวิมานไม่เอาเท่านั้นอ่ะ บ้านก็คือคุก สวรรค์โลกทั้งโลกก็คือคุก ดิ้นหลุดไปเมื่อไหร่นะโดนขังคุกคือโลกด้วยกันทั้งนั้น หลุดออกจากบ้านก็ยังติดโลก หลุดออกจากโลกไปสวรรค์ก็ไปติดคุกในสวรรค์อีกแหละ สวรรค์ก็มองแล้วก็คือคุกอย่าง แม้ไปถึงพรหมโลกก็คุกอีกนะมันออกไปพ้นความตายเมื่อไหร่ล่ะ ตกนรกตกนรกก็ยิ่งหนักข้อเข้าไปอีก ภพสามทั้งภพสาม มองเห็นเป็นคุกเป็นเรือนจำหมด เห็นมีอยู่ที่เดียวที่น่าไป นิพพาน แล้วนิพพานนั้นมันต้องตัวใครตัวมันไปไม่ใช่อุ้มเมียไปนิพพานได้ <laughs> จูงลูกไปนิพพานได้ไม่ใช่ ต่างคนต่างต้อง ไปด้วยตัวเอง เพราะฉะนั้น ถึงคราว เมียก็ต้องสลัดออกผัวก็ต้องสลัดออก ลูกก็ต้องสลัดออกสมบัติก็ต้องสลัดออก วิธีสลัดออกทำยังไง ถ้าอยู่ในสภาพพร้อมก็นี่ไงแหละนั่งอยู่นี่แล้วสลัดมาแล้ว บวชสบายซะแล้ว ใครอยากสบายก็บวชตามมา แล้วที่ยังบวชไม่ได้เมียก็มีแล้วลูกก็มีแล้วผัวก็มีแล้ว หรือบางคนเป็นโสดอยู่แต่ว่ายังต้องห่วงพ่อห่วงแม่ผู้เฒ่าอยู่แล้วทำยังไงล่ะ ก็ทำได้ในภาวะที่จะทำได้แล้วนะ อย่างน้อยที่สุดรักษาศีลแปดให้ดี ถ้าเรายังไม่ได้แต่งงาน ตัดใจมันไปเลย อย่างโง่ไปติดคุกเลยว่าเรา <laughs> อย่างโง่ไปติดคุกเลย มีแต่งงานไปก็เหมือนกับมีโซ่มัดเท้า มีสมบัติก็เหมือนกับมีโซ่มัดแขน มีลูกขึ้นมาเหมือนมีโซ่มัดคอทวงดิ้นไม่หลุดเลย เพราะฉะนั้นชาตินี้ไม่มีมันละอ้าว แต่หน้าที่ยังไม่หมดพ่อแม่ยังแก่เฒ่าอ้าวต้องเลี้ยงต้องดูกันไป เพราะฉะนั้นข้าพเจ้าจะตั้งใจถือศีลแปดของข้าพเจ้าไป ไม่งั้นเผลอไผล <laughs> เดี๋ยวไปคว้าห่วงมาซะอีกจนได้อะไร ว่าแล้วลิปสติกอยู่ข้างๆก็ขว้างลงถังขยะไป ไอ้เครื่อง ประดับประดาต่างๆก็ขว้างทิ้งไป เป็นอย่างอย่างไป ค่อยๆปลดออกไปเรื่อย ปลดสร้อยบ้าง ปลดแหวนบ้าง ปลดเครื่องประดับไปทีละชิ้นละชิ้นละชิ้นนั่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 นปลดเครื่องพันธนาการทั้งนั้นล่ะ เพราะของพวกนี้ทำให้สวยทำให้ห่วง ปลดคว้าบออกไป สายสร้อยกับสายโซ่นั้นพอกันนะดูให้ดี ส่วนท่านที่เอาแต่งงานแล้วมีลูกมีเต้าแล้วแล้วจะเอาลูกไปโยนทิ้งที่ไหนนะ <laughs> ก้มหน้าก้มตาเลี้ยงไปเถอะโง่เองแล้วจะไปว่าใครเลี้ยงไปก่อน มันโตบินได้แล้วเราก็ไปแหละ ถ้ามันยังบินมันยังบินไปไม่ได้มันก็ต้องทนเลี้ยงกันไปสร้างเขาขึ้นมาแล้ว แล้วก็ช่วยสอนมันด้วยละลูกเอ้ยเอ็งยังโง่เหมือนแม่นะ <laughs> เอ็งยังโง่เหมือนพ่อนะ ไม่งั้นยุ่งอีกเอา ตกลง ศัตรูของเนกขัมมะบารมีก็คือ กาม ชัด กามกับเนกขัมมะ เป็นศัตรูกันอย่างหนัก กาม ตลอดจนความสุขทางเนื้อหนังต่างๆนี่คือศัตรูตัวฉกาจของเนกขัมมะ รักจะไปเป็นนักสร้างบารมีรักจะเป็นบรมครูของสัตว์โลกจึงต้องตัดใจทิ้งกาม อีกประการหนึ่งพระนิพพาน เวลาไปก็ตัวใครตัวมัน เอาเมียเอาลูกเข้ากับเอวไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นต้องตัดใจทิ้ง แม้ไม่ตัดใจทิ้งว่าก็ว่า รักกันปานจะกลืนกิน ถึงเวลา ไม่จากเป็นก็ยังต้องจากตายอยู่ดี นะ